คุณผู้ชมคะ มีคำถามว่าคนเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน ความปลอดภัยของชีวิตอยู่ที่ใด และสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต สิ่งนั้นคืออะไร ชาวโลกจำนวนมากแสวงหาคำตอบเหล่านี้มายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บ้างก็พบคำตอบเมื่อได้เข้าสู่เส้นทางบุญ แต่ส่วนใหญ่แล้วแทบไม่มีใครรู้เลย คุณครูไม่ใหญ่ได้เมตตาชี้แนะคำตอบของทุกคำถามที่กล่าวมาทั้งหมดในข้างต้นไว้ ดังต่อไปนี้ค่ะ
การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ต้องจับหลักให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่อการนี้ ตราบใดเรายังไม่เจอพระรัตนตรัยในตัว เราจะไม่มีวันรู้จักความสุขที่แท้จริง เราจะไม่มีวันอบอุ่น ไม่มีความรู้สึกว่าปลอดภัยในชีวิต เราจะมีความสะดุ้งกลัวต่อมรณะภัยและภัยทั้งปวง แต่ว่าเราจะหมดความรู้สึกอย่างนี้ แปรมาเป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต มีความปลอดภัยและอบอุ่นในชีวิต ต่อเมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งก็มีอยู่แล้วในตัวของเราด้วยวิธีการง่ายๆ แค่ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ ง่วงก็หลับ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ ทำความเพียรไป โดยจับหลักของสูตรสำเร็จว่า ใจหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ หยุดใจได้ก็เข้าถึงได้ ถ้าไปทำด้วยวิธีการอย่างอื่น มันเข้าถึงไม่ได้
คุณผู้ชมคะ คุณครูไม่ใหญ่ได้เมตตาชี้บอกเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาในภพชาตินี้ไว้ว่า เราเกิดมาเพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมี และการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ดังนั้นเราพึงใช้วันเวลาที่ผ่านไปให้เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญ และเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายภายใน อันจะเป็นทางมาแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ